วิ่งเลยนะปลาหมึกวิ่งเลย เป็นไง
นี่นะปลาเล็กนะปลาเล็ก
ฮะ
เด็กของเขาแล้ว
ฮะฮะ
เขาเลยเขาเลยกล้องมากล้องมา
เดี๋ยว ทางไหนอะ เจอของแท้ซะแล้ว นู่นค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหนะปลาเล็ก
ฮะ
ตักให้หน่อยตักให้หน่อย
โอ้โหดิ้นแรง
อรุณสวัสดิ์สวัสดียามเช้าครับท่านผู้ชมครับ พบกับ channel ของคนที่ชอบ ในการท่องเที่ยวธรรมชาติรักในการตกปลาในหมายธรรมชาติครับ หมึกเล็กตกปลาพาเที่ยว วันนี้น้าปลาหมึกกับน้าปลาเล็กก็อยู่กันที่คลองพระองค์เจ้าไชยานุชิตครับผม ก็ จะมาตกปลาหน้าดินเช่นเคยครับหมายนี้กับหมายดัง หมายสวยๆครับ หมายกอไผ่คลองเจ้านั่นเอง เหยื่อน้าปลาหมึกครับ กับเบ็ดทั้งหมด5คัน ปลากำลังเล่นน้ำเลยครับผมปลา กำลังห้าวน้ำใหม่ ไปลุยกันครับ เบ็ด5คันก็เป็นคันโอจิซังครับท่านไหนสนใจก็ กดที่ลิงก์น้าปลาหมึกปักไว้ให้นะครับ แล้วก็ลอกเป็นอาชิโร่แบทแมนครับผม เบอร์ 1,000 2,000 3,000 มี3เบอร์ครับไปลุยกันครับ เดี๋ยวให้น้าปลาเล็กถ่ายให้ชมบรรยากาศครับวันนี้บรรยากาศดีมากครับผม เรียบร้อยครับท่านผู้ชมลงคันเสร็จแล้วครับ 6:25 นาที ตามลุ้นตามเชียร์ครับวันนี้น้าปลาหมึกกับน้าปลาเล็กจะหมานขนาดไหน กับเหยื่อน้าปลาหมึกครับ หมายคลองพระองค์เจ้าไชยานุชิต ถ้าไม่มีอุปสรรคเราจะปักหลักที่นี่กันทั้งวัน มันหมานครับท่านผู้ชม
มัน มาแล้วแต้มแรก
ครับแต้มแรกครับผม
ปลาอะไรเอ่ย
ได้ไม่ได้รู้ช็อต
นี่
นี่มาแล้วใช้สวยอยู่โอ้ ที่ส่งมาเลยครับเอาที่ตักเลยนะป้าเล็ก
โอ้ โหโอ้โหยี่สกมาแต้มแรก
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยว
เอาที่ตักครับป้าบึกมาครับ ตัวแรกเราจะหลุดไม่ได้ นี่ที่ตักอยู่นี่ค่ะ
ไหน
นี่
วิ่งไปเลย
มาแล้วท่านผู้ชม นั่งรอมาตั้ง2 ชั่วโมงครับ นี่ มาแล้ว
ยี่สก
ที่สุกแว้นครับผม นี่เราไม่แห้วแน่ล่ะทีนี้ โอ้มาตอน9 โมงกว่า
9:05
สวยไหม
สวย
โอเคมันมาครับผม นี่
นี่ตะเพียนค่ะ
ครับตาเพียน มาแล้วตะเพียนครับผมแต้มที่3ของเราวันนี้
ปลากระมังน้อย <laughs>
ปลาก็มาผักก็เริ่มมาครับ
ผักกำมังลอยมา
ก็เป็นปลาตะเพียนน้อยอีกเช่นเคยครับ นี่มันขึ้นตัวแล้ว ตัวแล้ว ปลาเพียนมันเข้ามาแล้วเริ่มมาแล้วไซส์สวยอยู่ตัวนี้ ว้าว นิดเดียวพูด
อืม หึ
โอ้ ตัวนี้มันแรงดีจริงๆ จะเอ๋
<laughs>
ไซส์สวยครับ
ตาเห
แรงดีมาก มาแต้มครับผม ปลาตะเพียน โอ้มันถือกัน ตัวดูดีบ่นี่ที่เป็นขั้นโกงเลยนะยิด โอ้ ยุดสะโตกอกตกใจ แลนบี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 มา ตะเพียนน้อยครับ <laughs> ไส้อะ โอ้ มาแล้ว
มาอีกแล้วตะเพียน
เพียนน้อยก็ได้ตื้มกันพี่น้อง
<laughs> วิ่งเลยนะปลาหมึกวิ่งเลย เป็นไง
นี่นะปลาเล็กนะปลาเล็ก
ฮะ
ยกของเขาแล้ว
ฮะ โดนแล้วเหรอโดนแล้วเหรอ นะปลาหมึกว่าโดนแล้วโดนของใหญ่
ปลาอะไรเอ่ย นะ ปลาเล็กขอที่ตักหน่อย
มายัง
โอ้ยที่ศพที่ศพ
อีสุกนั่นนะ
มาจนได้มาจนได้ สวยอยู่สวยอยู่ โอ้โห ขอเลยขอเลยเอากล้องมากล้องมา
นะ เจอของแท้ซะแล้ว นู่นค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหเดี๋ยวปลาเล็ก
ฮะ
ตักให้หน่อยตักให้หน่อย
โอ้โหดิ้นแรงดิ้นแรง
แรงแรงแรง
แล้วปลาหมึกดิ้นแรงเลยนะ
โอ้โห โอ้ โอ้ นู่นนู่นนู่นเฮ้ยยา
โอ
อุ้ยนวล้จันทร์
ยนวลจันทร์เหรอ
โอ้ ในที่สุดก็มาว่าแล้ว มันต้องอดทนและอดกั้น อย่างนี้นี่เอง เกือบหลับแต่กลับมาท่านผู้ชม
โอ
โอ้้
ใจสวย
ใสสวยเลยครับใสนี้
นวลจันทร์
นวลจันทร์ใสสวยๆครับผม
เฮ้ยพี่หมึกคันนั้นคันนั้น
ท่านไหน
นั่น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 
เดี๋ยวขอถ่ายรูปเลยอ่ะ ถ่ายรูปให้หน่อย
เดี๋ยวนะ หันหน้ามา
มัน ใสสวย
เอาไปมาคันแรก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  วัดแล้ว
มาอีกแล้ว เก็บหมดทุกตัวครับวันนี้ ว่าไม่คิดว่าเขามาหาเขาก็ถึง
เออเอาไปมือมือเร็ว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 โอ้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 
อู้คน
ดึงแสลงเลย
อู้บ่ทัน
นู่นมันไพอยู่นู่น
ใส่ไปหน่อย โอ้ทันทันทัน ทันทัน มาอีกแล้วตะเกียงใส่งามโอ้เริ่มมาแล้วเว้ย
ไหน
ปลากินบ่ายท่านผู้ชมปลากินบ่าย
กินตอนบ่าย
สวยๆวันนี้ก็เริ่ม มีอุปสรรคเข้ามาแล้วครับ ลมตีหวนน้ำไหลวน ผักตบเริ่มมา
มาบรรจบกันอยู่หน้าเบ็ดนี่นะ
บ่ายแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้ ดึงแล้วดึงแล้ว ดึงแล้วดึงแล้วซับซับซับ
เอามาเข้ามาเข้ามา
ปึ๊บ
โอ้
แรงบ่
ได้อยู่นะ
พอได้ไหม
ได้อยู่นะ
โอ้
ได้อยู่นะ
มาแล้วเว้ย โอ้วันนี้นะปลาเล็กก็ได้สับ ฮ่าฮ่า
ปลากระแห
นึกว่านะปลาเล็กจะไม่ได้สับซะแล้ว
ปลากระแห
ปลากระเหียวใสสวยเลย ครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ 15 นาฬิกาครับ ก็สู้กันมาตั้งแต่เช้าแต่ 6:30 น.การตกปลาในหมายธรรมชาติก็จะประมาณนี้ครับ ต้องบางทีก็ต้องอาศัยความอดทนครับผมหมายธรรมชาติ ก็เอาอะไรแน่ไม่ได้ครับบางทีก็น้ำขุ่นน้ำ เปลี่ยนทั้งวันเลยครับวันนี้ สวะก็มีมาเป็นช่วงๆครับ เดี๋ยว น้าปลาหมึกก็จะปักหมุดให้เช่นเคยนะครับปักแชร์ทุกจุดปักหมุดทุกหมายครับ สำหรับน้าปลาหมึกน้าปลาเล็ก ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันครับผม คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจ กับน้าปลาหมึกกับน้าปลาเล็กด้วยนะครับสำหรับพิกัดน้าปลาหมึกปักไว้ที่คอมเมนต์แรกครับผม สำหรับท่านไหนที่สนใจ เหยื่อน้าปลาหมึกนะครับก็คอมเมนต์ฝากเบอร์โทรมาครับ น้าปลาหมึกจะติดต่อกลับครับผม แล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาด คลิปแล้วก็ไม่พลาดหมายครับ สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะไม่ค่อยเด็ดเท่าไหร่ <laughs> แต่ก็ ถือว่าการตกปลาก็อย่างนี้นะครับสอนให้เราได้รู้ถึงความการอดทน รอ เอาแล้วครับ ตอนนี้เหลือเบ็ด4 คันนะครับท่านผู้ชม แต่ก็ต้องขออภัยทางด้านเสียงด้วยครับตอนนี้ ถนนเลียบคลองพระองค์เจ้าจากช่วงหน้าวัดสุขัน ไปจนถึงฝั่งโน้นนะครับก็มีการปรับปรุง หน้าผิวถนนครับก็สัญจรไปมาก็ยากลำบากนิดนึง เดี๋ยวน้าปลาหมึกจะสรุปแต้มให้ได้ชมครับ ก็พอได้กับข้าวได้ปลาไปฝากน้องสาวครับ มา กับหมายคลองพระองค์เจ้า จะหมานไม่หมานมาดูกันไม่ใช่กระชังรั่วแล้วเหรอ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้นี่ ยังดีที่มีไซส์ใหญ่ครับผม ปลานวลจันทร์ไซส์สวยตัวหนึ่ง แชร์ทุกจุดปักหมุดทุกหมายคืองานของเราครับหมึกเล็กตกปลาพาเที่ยว สำหรับปลาในวันนี้ก็จะไปฝากน้องสาวครับท่านผู้ชม ก็พอได้กับข้าวเลยครับได้กับข้าวสัก มื้อสองมื้ออยู่ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับท่านผู้ชม เก็บทันแล้วครับ หมึกเล็กตกปลาพาเที่ยว ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ